ครับมอเตอร์โรงสีไม่หมุนครับ เบิ่งอาการ ฟันนี่กับห้ำกับว่าหมุน สีกับว่าบน ข้าวปลาตัวนี้บ่ใหม่ สภาพดี ตัวนี้สภาพแย่ครับไม่ครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนนะครับ นี่ครับของที่ไปซื้อมาเลย เอ้ย หน้าตา เป็นแบบนี้ 40 ไมโครเหมือนกัน อันนี้สาย เราจะตัดสายมองนี้นะครับ มาจำใส่ตัวนี้ครับ ตัดออกไปเลยเราไม่เกะ เราขี้เกียจนะครับ ไม่เคยแกะกัน คัตเตอร์เราอยู่ไหน แป๊บนึง เวลาไปซื้อก็ต้อง ซื้อขนาดเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับ 40 นี่ครับมองเห็นบ่ ชัดบ่ นี่นะครับ 40 ไมโคร ตัวนี้คือกัน นี่ครับ 40 ไมโคร ตัวล่างนี่นะครับ 40 เหมือนตัว U เลยครับ ตัว UF เนี่ย ห้ามซื้อหลายกว่านี้หรือมันต่ำกว่านี้นะครับ มันอาจจะเฮ็ดให้มอเตอร์ใหม่ได้ จะมาเปลี่ยนกันเลย พันเข้าขาไหนก็ได้นะครับ สองเส้นนี้ พันเข้าไปเลย ถ้ามีบัตร G นี่บัตร G ก็ดีนะครับ จะดีกว่า นี่เราไม่มีบัตร G ครับ พันแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ เราก็ลองเทสกัน ครับ เรียบร้อยครับ หมุนเรียบร้อย ฝั่งสียังบ่หมุน ฝั่งนี้หมุนแล้ว